รู้สึกอะไรหรอก สวัสดีค่ะ เขาเล่าว่าใช่เขาเล่าว่า ก็ ถ้าเราคิดว่า วันนี้ลืมแม้แต่แหวนที่ให้เหรอ ได้เลยได้เลยทุกคนค่ะเอาที่ทุกคนสบายใจนะเอาที่ทุกคนสบายใจ ลืมว่าไปให้แหวนวันเกิดแล้วโอ้อยู่ข้างๆไปโอเคลูกโอเคค่ะ ทุกคนต้องให้กำลังใจไม่นะคือวันนี้แม่หน่อยก็ให้กำลังใจทางค่ายนะ โปรเจกต์บุญเราเริ่มวันไหนเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะคะ คือได้แม่หน่อยสบายใจขึ้นแล้วทุกคนแม่หน่อยสบายใจขึ้นแล้ว แม่หน่อยสบายใจขึ้นแล้วตอนนี้เนี่ยเราเหลือแค่ว่า เราดูว่าในสิ่งที่น้องๆเราบอก แม่ครูโพสเขาก็แบบทุกคนเข้าใจไหมว่า ลูกก็คือลูก แม่ครูเขาก็รักนุกรักน้องปาย แล้วก็มันเหมือนกับว่าเขาก็ต้องเหมือนกับให้กำลังใจ กันและกันนั่นแหละ